ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการ หลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรม ในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบห้า อานาปานสติ ลมหายใจที่พาใจกลับบ้าน เจริญพรโยมทุกท่าน วันนี้หลวงพี่จะชวนโยมทุกท่านมาทำความรู้จักกับอานาปานสติ ซึ่งแปลว่า สติกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นการปฏิบัติธรรมขั้นพื้นฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบและทรงสอนเอาไว้ และเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงอานาปานสติไว้ในหลายพระสูตร เช่น ในอานาปานสติสูตร มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสัก ซึ่งเป็นพระสูตรที่อธิบายถึงการเจริญอานาปานสติอย่างละเอียดตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสูง โยมลองนึกภาพตามนะโยม ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะเผลอปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย บางทีก็คิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว บางทีก็กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือบางทีก็จมอยู่กับเรื่องราวที่มากระทบในปัจจุบัน ใจของเราจึงไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เหมือนกับลูกโป่งที่ลอยไปลอยมาตามลม ไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ไหน แต่ลมหายใจของเรานี่แหละโยม คือเชือกที่ผูกลูกโป่งให้กลับมาอยู่กับที่ คือบ้านที่ใจของเราจะกลับมาพักพิงได้ วิธีฝึกอานาปานสติขั้นพื้นฐาน โยมไม่ต้องคิดว่าการฝึกอานาปานสติเป็นเรื่องยากอะไรเลยนะโยม เพียงแค่โยมนั่งในท่าที่สบาย จะนั่งขัดสมาธิหรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ขอให้หลังตรง ผ่อนคลายทั้งร่างกาย จากนั้นก็หลับตาเบาๆ หรือจะลืมตาก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก แล้วทีนี้ก็เริ่มสังเกตลมหายใจของตัวเองโยม ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปปรุงแต่ง แค่รับรู้ถึงลมที่ไหลเข้า และลมที่ไหลออก ลองสังเกตว่าลมหายใจที่เข้าและออกนั้นเป็นอย่างไร หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น โยมอาจจะสังเกตที่ปลายจมูก หรือบริเวณหน้าท้องที่พองยุบก็ได้ แล้วแต่ว่าโยมจะรู้สึกถึงลมหายใจได้ชัดเจนที่จุดไหน ลองนึกภาพเหมือนโยมกำลังนั่งอยู่ริมน้ำและมองดูสายน้ำที่ไหลผ่านไป ไม่ต้องไปพยายามคว้าจับ ไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนทิศทาง แค่มองดูมันไหลไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละโยม แรกๆโยมอาจจะพบว่าใจของเราก็ยังซุกซนเหมือนเดิม มันจะแวบไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องตกใจนะโยม นี่เป็นเรื่องปกติของใจ ให้เราค่อยๆดึงใจกลับมาสู่ลมหายใจอยู่เสมอ เหมือนกับเรากำลังสอนลูกหมาให้รู้จักบ้าน เราก็ต้องพาเขากลับบ้านซ้ำๆ จนกว่าเขาจะจำได้ ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อใจเราหลุดไป เราก็แค่ดึงกลับมาที่ลมหายใจ ไม่ต้องโกรธตัวเอง ไม่ต้องหงุดหงิด แค่ดึงกลับมาอย่างอ่อนโยน ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงเปรียบการฝึกสติกับลมหายใจ เหมือนคนทอผ้าที่จับเชือกเส้นหนึ่งไว้มั่น ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน เชือกก็ยังคงอยู่ในมือ การสังเกตลมหายใจก็เช่นกัน มันคือสิ่งที่ช่วยยึดโยงใจของเราให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้เตลิดไปไหน ประโยชน์ต่อสมาธิและจิตใจ การฝึกอานาปานสติอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้สมาธิของเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โยมลองคิดดูนะโยม ถ้าเรามีสติอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง ใจของเราก็จะสงบลง คลื่นในมหาสมุทรแห่งใจของเราก็จะค่อยๆสงบลง ความคิดฟุ้งซ่านก็จะลดลง เราจะรู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและใจ และเมื่อใจเราสงบ เราก็จะสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ไม่ถูกอารมณ์ชักนำ นอกจากนี้ อานาปานสติยังช่วยให้เราจัดการกับความเครียด ความกังวล และอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นอีกด้วย ลองนึกภาพเวลาโยมกำลังโกรธ หรือกำลังเครียดมากๆ ใจของเรามักจะเร่าร้อนฟุ้งซ่าน ลองหยุดสักนิด แล้วมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพียงไม่กี่ลมหายใจ โยมจะรู้สึกได้เลยว่า ความตึงเครียดเหล่านั้นค่อยๆคลี่คลายลง เหมือนกับน้ำเดือดที่ค่อยๆเย็นลงเมื่อเรายกออกจากเตา ในพระสูตร พระพุทธองค์ทรงเปรียบอานาปานสติเหมือนกับมรรคมีองค์แปดที่เป็นทางสายกลางไปสู่ความพ้นทุกข์ การเจริญอานาปานสติเป็นส่วนหนึ่งของสัมมาสมาธิทำให้จิตใจของเราตั้งมั่นและบริสุทธิ์ ในการใช้ลมหายใจในชีวิตประจำวัน โยมไม่จำเป็นต้องรอให้มีเวลาว่างเป็นชั่วโมงชั่วโมงถึงจะฝึกอานาปานสติได้นะโยม เราสามารถนำการสังเกตลมหายใจมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเวลา เช่น ตอนขับรถติด แทนที่จะหงุดหงิด ลองมาสังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา ตอนรอคิว แทนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีด ลองมาอยู่กับลมหายใจ ตอนทำงานที่ต้องใช้สมาธิ ลองหยุดพักสั้นๆ หายใจเข้าออกสักสองสามลมหายใจ เพื่อดึงสมาธิกลับมา ก่อนนอน การสังเกตลมหายใจจะช่วยให้เราผ่อนคลายและหลับได้ง่ายขึ้น เหมือนกับเรากินข้าว เราก็ต้องกินทุกวันเพื่อบำรุงร่างกาย การหายใจก็เช่นกัน เราหายใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่เราเพิ่มสติเข้าไปในการหายใจ ก็เท่ากับเราได้บำรุงจิตใจของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ ลองนึกภาพว่าโยมมีเครื่องมือวิเศษที่สามารถพาใจกลับบ้านได้ทุกเมื่อที่ต้องการ และเครื่องมือวิเศษนั้นก็คือลมหายใจของเรานี่เอง หลวงพี่อยากให้โยมลองนำอานาปานสติไปฝึกฝนดูนะโยม ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่เราต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน ต้นไม้ก็จะค่อยๆเติบโตแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อเราดูแลเอาใจใส่ด้วยการเจริญสติอยู่เสมอ ใจของเราก็จะสงบ เย็นและเป็นสุข เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า การมีสติอยู่กับลมหายใจ เป็นการเจริญธรรมอย่างสูงสุด หวังว่าวันนี้โยมทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวของอานาปานสติ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของโยมได้นะโยม ขอเจริญพร